สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับรายการ Foxred Channel ครับวันนี้ก็พบกับผม ผมผมใครวะ อ่าวันนี้วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวเกม
ผมลิศคุง ชื่อทอง
Minecraft เซิร์ฟอะไรครับคุณจา
ทางได้
เราวันนี้เราก็อยู่กับ
ต้องให้ผมพูดจนงอถึงไหมเนี่ย
กับกับใครเฮ้ยใครแนะนำโรงเรียนอะไร
กับลิศกับพระทองครับ
ชื่ออะไรครับลิศคุงใช่ไหมครับ ว้าย
ให้คุณดู
ลิศคุงลิศคุงลิศคุง
เย้คุณ ยังงอยังงอ
อะไร
ลิศคุง
เออ
บุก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 
คุณถ่ายคลิปเสร็จแล้ว
อยู่นะ ปึ้ง
ว้าย
เอาพวกเราไปดูคลิปดีนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ผม ทำไมกับคุณ
ก็เหมือนเดิมนะครับ พระทองครับ
อุ๊ยตาย
<laughs>
เย้
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปากันบนจนตาย
ก็คุยในการีน่าทองนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะให้
เย่ คุณไม่ต้องแนะนำอะไรมากมายคุยในกะลินงกันหน้าท้องอะไรละเอียดเกินไปไหม
เดี๋ยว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 ก็จะให้
ผมคิดจะยิงคุณหลายรอบอะ
เงียบเงียบดิ เดี๋ยวก็จะให้ไอ้นี่
ทำไม
ไอ ดีการีน่าท้องของคุณทองไว้ใต้ description นะครับ
คุณอย่า
แล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าคุณทองชอบ
แล้ว
เฮ้ย
ใครนะครับ
เฮ้ย
ทำไม
บอกกันบอกกันบอกกัน
อย่า
บอกกัน
ขอร้อง ไหว้แล้ว
ขอร้องอย่าหยุดร้องใช่ไหม
ตีนกันแล้ว
อย่าหยุดร้องใช่ไหม
มือ
<laughs> ขอร้องอย่าหยุดพูด
อะไรคุณเนี่ย
ขอร้องอย่าหยุดพูด อย่าหยุดพูดโอ้
ขึ้นมึงแล้วนะ
<laughs>
ขึ้นมึงแล้วยังไม่จบอีกอ่ะ
ไม่จบครับเราไม่จบเราไม่ชอบจบ
โอ้ ไอเจียน
เรียนอะไร
เสียงอะไรดังฉึกฉึกฉึกเนี่ย
สอง
เปอร์เหรอ
ไอ้น้องไม่หยุดคิดกับใครอ่ะ
เฮ้ยเขาได้ยินเสียงมันฉึกฉึกฉึกแต่มันไม่ระเบิดสักทีเนี่ย
เอ๊ะพอฉันจะใช้ได้อ่ะ
เรารู้เราทองไปอะไร
ไอ้ยะ
ไอ้ย่าคุณทองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะบอกด้วยนะครับว่า คุณน้องชอบชอบใครครับ
อย่า
แล้วก็จะใส่ไว้ใต้ description นะครับ
โอ้โหรู้แล้วมันอะไรมันฉึกฉึกฉึกเนี่ย
คิดว่าผมใส่เหรอคิดว่าผมใส่เหรอ
โอ้ฉึกฉึก
คิดว่าเรากล้าใส่เหรอ
อุ้ย มีใครทุบประตู
อ๋อประตูแหละ
กรุณาใส่ตัวนะชม
ใครมาทุบประตู ไปไกลๆไปมึงสไปเดอร์
นี่มันใครอ่ะ นี่มัน
โคตร
เฮ้ยนั่นอะไร
ใครวะ
อ่ะ
อ่ะ
นี่มันคอย
เฮ้ยนั่นไม่ใช่อ่ะโอ้
หรือ
เออ มีถั่วไหม
ถั่วดำด้วยนะน้อง
โอ้โห
มีถั่วเหลืองไหมอ่ะ
อ่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิว
เออ
เซิร์ฟ PaLaDai เช่นเคย
ไม่ใช่จะมารีวิวกี่รอบเนี่ย
เออว่ะ
เออ
รีวิวรอบที่สี่แล้ว
เช่น
เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาทำอะไร
เนี่ย เออต้องบอกว่าจะเห็นนั่นแหละ
เราจะมาทำลายเซิร์ฟ PaLaDai นะครับถุย
โอ้เดี๋ยวเฮ้ย ไอ้ท้องมาทุบบ้านไอ้
เฮ้ยรอแกเขาเข้าโพหน่อย
โง่
โพแล้ว
ฮะ
นะโพแล้วไอ้ทองติดดินติดดิน
โพนี้
มุดเข้าดิน นะให้แอดแอดเข้าโพข้างล่างเหรอ
อะไร โพตรงนั้นน่ะแหละ แบะแบะ แบะ เด้
ดีดึงดึงดึง แอดเดนเด ลง นี่ถ้าส่งน้ำมันนะครับใครจะเอาก็เอาได้
ฮะอะไรนะ
ส่งน้ำมัน
อะไรนะ
เฮ้ยเคยดูหนังเคโงโงไหม
พูดใหม่พูดผิดพูดใหม่ได้นะ
เฮ้ยยุงโง
นี่เราจะมาใช้ยาคล่องแคล่วกันนะครับ
ยุงโง เคยดูหนังเคโงโงไหม
แอดโพหน่อย
เอ็นแล้วท้องวิ่งแข่งกันบ่
ไอ้จังไรแมนจังไรแมน จังไรแมนชอบกับคู่ปบุโต
สับหลอกครับเป็นไง
ยังไง
โอ้ย
อ่ะเฟี้ยวมาละ
โกคูปอไม่โต
โอ้ยอย่าตีอย่าตีมันไม่ดีต่อ
เรา
ไอ้เธอ
รวยเอ็นพงอุ้ยโทษโทษโทษปาผิดคน
ไอ้เธอมันไม่มันไม่ดีต่อ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟังลน
สุขภาพร่างกายคน จุ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวหูฟังก่อนเฮ้ยอ่ะ
ปุ้ม
เฮ้ยอะ
อ้อกระเด็น
เฮ้ยว่าจะเฮ้ยเหรอเฮ้ย
โอ้ยจะเยอะ
ไอ้ทองที่เขาฆ่าเองเขาเป็นของบวกพันนะเว้ย
อะไร
ฮะ
รู้ว่าของบวกพันแล้วเราคงจะ
นี่นะ
drop ตับไตไส้พุงเป็นมหาศาลละมั้งถ้า drop ได้อะ อย่าเกรียน อย่าเกรียน อย่าเกรียน
เฮ้ยนั่นมันทำอะไรกันอ่ะ
จะเกียน
อย่าเกรียน
เราเป็น เราเป็นผู้สอนรู้สอดเห็น
ผมไม่ได้น้ำกันน่ะ
เป็นผู้สอนรู้สอดเห็นสอนรู้สอดเห็นสอนรู้
เยอะ สร้างหมด ไอ้ตีผมพันไป ยังไงฉันก็มีหกพัน
โอ้ diamond pickaxe max power
อืม ใคร ปิงเราอ่ะ เซิร์ฟนี้ขาย
เราจะเดินอย่างสบายใจเฉิมเดินอย่างส่บายใจ
อ้าวโธ
ผมขายเจ็ดสิบบาท
เฉิม เออเดินอย่างสบายใจเฉิม ไม่มีใครมาตีเราหรอก
โอเอฟเอฟ
เดินอย่างสบายใจเฉิม
ไอ้ โอ้
เดินอย่างสบายใจเฉิม เออ
เฮ้ย มันเอาพีพีอยู่เฮ้ยใครใครใครพีพีมาวะ
รับเลยรับเลยเว้ยรับเลยรับเลย
แป๊บกับผม
มามาฆ่ามันเลย
หาไม่ดีฆ่าแม่งเลย ครับ
โอ้คุณรวยมากเลยอะ
โอ้
ถึงขั้นไม่มีที่ขุดอะ
นายก
ฮะ อ่ะเดี๋ยวโยนของทิ้งโชว์เลยอ่ะดูทอง
โอ้โห
ไอ้ทองดู
มานี่ดิโล โลมานี่ เก็บอะไรก็ช่างเก็บโอ้โห
มาทำไม
เก็บ โลมานี่ดิ
อะไร
นี่นี่ฟาร์มหรืออะไรพี่
ฟาร์ม
ฟาร์มบ้านจะได้ปลูกแค่สองอัน
<laughs> อะไร อะไร
นี่อะไรครับเนี่ยนี่ฟาร์มสองปลูกหกอันโอ้
อย่าคิดนะว่า
ฉลาด
ขออยู่บ้านผมง่าย
นี่อะไร
ฉลาด เรียกว่าคนฉลาดครับ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่สโนเวย์สโนโกแรม
นี่เป็นไงล่ะโง่โกเลม
สโนโกแงม สโนโกเลมไม่ใช่สโนโกแงม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรของคุณเนี่ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เอาไปหมดเลยเหรอ
เออเกรียนเว้ยอยากต่อยดูดีนะ
อยากฆ่าวะ
เอ้าโรคจิตแต่ว่าอยากฆ่า
โอ้อยากคาบ
ฮะฆ่าอะไร
โอ้โหคาบปื้มมาขนาดมั้ง
อยากฆ่า
ตกใจเลยคาบ
เออ
เหยียบตูดให้เหยียบตูดให้
เดี๋ยวเราสร้างกำแพง
ร้านกำแพงอะไรกำแพงเมืองจีนเนาะ
อืมกำแพงเมืองจีน
โอ้ย
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองไทยอ่ะ
กำแพงเมืองจีนโอ้ยอยู่ไม่กระโดดลงมาได้
กำแพงเมืองไทย
ทุบศพหลอกแบบพิติโนโนลันโดก็ปิดประตูเปิดออกดู
เฮ้ยอย่าอย่าอย่านะ อย่านะอย่านะอย่า
คุณพี่อ๋อพี่พี่อยู่พี่เหรอ
เกียนด้วยเกียนด้วย
จึ๊บแล้วก็อ๋ออย่าโง่โง่โง่มันเรียกว่าโง่กันเทพ
บอก เฮ้ยคลิปนี้จุดมุ่งหมายแล้วมาสร้างเมืองนะพี่
โอ้โหเป็นชาตินี้จะสร้างเสร็จแบบ
เสร็จพี่ นี่
มีแค่สิบนาทีด้วยนะ
นี่สร้างไม่ต้องอะไรมากมานี่มานี่
เล็กสามนาทีกว่าๆแล้ว
มานี่ทุกคนออกมานี่ออกมาจากบ้านอย่าหลบภัยแล้วไปจุดๆๆกันอยู่ในบ้าน
เฮ้ยจุ๊บจ่อ
โอ้เกิดมีมวยไทยเกิดขึ้นแล้วครับ
โง่
แต่รู้สึกมันไม่น่าจะใช่มวยอะ
มวยจีนดีกว่าเว้ยมวยจีน
ใช่พวกมันไม่ใช่มวยไทยอยู่แล้ว
เนอะเฮ้ยทองบ้านรวยว่ะต้องรีบขุด
ใช้ขวานเฉาะหน้ากันอะ
ต้องรีบขุดหน้าบ้านมัน ขุดขุดขุด
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เห็นว่าบ้านรวย
ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เห็นว่าบ้าน เห็นว่าบ้านรวย เห็นว่าบ้านรวยอ่ะ
ติดเลย บ้านรวย อย่าโอ้นี่ตกแต่งอะไรเนี่ยไอ้จีโน่สัตว์ตกแต่งให้เนี่ย
ไอจิโน่ตกแต่งกระหลัวกระหลัวเว้ยไม่ต้องห่วง
เขาก็บอกไม่ต้องตกแต่งมันบอกเป็นโรคจิตไม่ชอบตกแต่งชาวบ้านบ้าน
โอ้ยอย่าตีเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชาวบ้าน
เอื้อไอ้จา
จะผิด
ง รับก่อนรับก่อน
ฮะ ไม่จอง
เร็วๆ
จะฆ่าเหรอ
เออจะไม่ได้ฆ่าเองเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นเห็นเราขึ้น
เฮ้ยจีศูนย์ศูนย์หกนี่ใครวะ
เห็นมันเราขึ้น
มามาขออยู่บ้านผม ผมเห็นก็ขึ้น เอาเฮ้ยเฮ้ย
พี่มาช่วยผมสร้างกำแพงหน่อยดิพี่
หากำแพงในกำแพงเมืองจีน
มาช่วยผมดิ
อืมเอาไม้ไป มาช่วยสร้างกำแพงเมืองจีนหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงจบแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย